บอก ไม่ยอม เนี่ยเนี่ยกำลังจะเอาไฟ
ออกมาแล้วเก้าอี้มาแล้วเก้าอี้มาแล้ว
ทีกงทีมา ทีตีแปะป้อ องค์เทพยดาฟ้าดิน บัดนี้ ถึงเวลา ฤกษ์อันเป็นมงคลยิ่งแล้ว สานุศิษย์ทั้งหลาย ขอร่วมกันอัญเชิญ
ขอร่วมกันอัญเชิญ
ทีกงเตง
ทีกงเตง
ขึ้นสู่ยอด
ขึ้นสู่ยอด
เพื่อเปิดงาน
เพื่อเปิดงาน
เทศกาลถือศีลกินเจ
เทศกาลถือศีลกินเจ
ประจำปีนี้
ประจำปีนี้
ขอแสงสว่าง
ขอแสงสว่าง
แห่งดวงประทีปนี้
แห่งดวงประทีปนี้
ปกคลุมทั่วพื้นที่
ปกคลุมทั่วพื้นที่
อาณาบริเวณ
อาณาบริเวณ
ศาลเจ้าเหลียนฟาอัมแห่งนี้
ศาลเจ้าเหลียนฟาอัมแห่งนี้
ให้บังเกิดความบริสุทธิ์
ให้บังเกิดความบริสุทธิ์
บังเกิดความเป็นสิริมงคล
บังเกิดความเป็นสิริมงคล
ทุกๆประการ
ทุกๆประการ
ขอการจัดงาน
ขอการจัดงาน
ในปีนี้
ในปีนี้
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
โดยราบรื่น
โดยราบรื่น
ให้ทุกๆคน
ให้ทุกๆคน
ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ให้ร่วมกัน
ให้ร่วมกัน
รับอานิสงส์ผลบุญ
รับอานิสงส์ผลบุญ
จากการ
จากการ
ที่ได้ถือศีลกินเจ
ที่ได้ถือศีลกินเจ
ในปีนี้
ในปีนี้
ให้ครอบครัว
ให้ครอบครัว
อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
การงาน
การงาน
การค้า
การค้า
ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
มีโชค
มีโชค
มีลาภ
มีลาภ
คิดปรารถนาสิ่งใด
คิดปรารถนาสิ่งใด
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
ทุกๆประการด้วยเถิด
ทุกประการด้วยเถิด
รับธูปไปปัก ไอ้บอลรับธูปไปปัก กราบครั้งที่สองครับ กราบครั้งที่สามครับ กราบครั้งที่สี่ครับ กราบครั้งที่ห้าครับ เดี๋ยวร่วมกัน ทีกงเต็งนะครับตะเกียงเสาเทวดาขึ้นสู่ยอดนะครับ ระหว่างเชิญนะครับ อธิษฐานนะครับขอพรดีๆของเรานะครับ เสียบไป เสียบไปเลย
เสียบไฟเลยอ่ะ
ลากลากลาก ไม่มันลากเชือก
เชือกให้ลากยาวไปทางนู้น
ยาวยาวไว้เขาเลย เนี่ยยาวยาว
อืมมันเสียบเลยเสียบไฟเลย
เสียบไว้เลย
เสียบไฟเลย
เอ่อถ้าเป็นไฟ
เสียบหมดเลยต่างท้องดวงอ่ะ
ไฟกระพริบเป็นเวลาอึ๊บ
ลากยาวไปข้างหลังเลย
อ่า
ไฟนี่โคม
เดี๋ยว
อืม
ตลอดเวลาอึ๊บ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อืมโอเค
ปล่อยปล่อยปล่อยเชือกปล่อยเชือกไปเลยครับ
ฟาฟาเสียบ ไอ้ไอ้เสียบเขาก็ฟาเสียบ
เราอย่าเพิ่งดึงก่อนไง
อ่า
ไม้ไผ่เข้มนี่สวยเนาะ
เอา
ตรงเลย
โอเคโอเคโอเคพอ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 
เชื่อมเชื่อมหมดแล้ว
ไปไปไปที่อีกเอาเอาไปอีกไปอีก
ได้เหรอ
ไปครับไม่เป็นไร
เนาะ
อ่ะพอครับอ่ะ
แล้วพอพอก็เกาะไหลกัน
อ่ะพอแล้วนะครับที่เหลือเกาะไหลกันนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอไม่ผมจับเอาไว้ไม่ให้ดึงไงไม่งั้นเดี๋ยวดึงกันด้วย
มันจะหลุดเลยนะ
ไม่หลุด
ไม่ไม่ไม่ ตั้งตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับขอร่วมกันขอพรนะครับว่าในปีนี้นะครับได้มาร่วมงานนะครับถือศีลกินเจครับที่นี่ขอให้ส่งผลบุญเนี้ยขอให้ส่งผลนะครับให้ข้าพเจ้าครอบครัว มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ให้ประสบพบแต่ความสุขนะครับให้มีแต่ความมั่งมีสีสุขนะครับคิดแต่สิ่งดีๆนะครับค่อยๆขึ้นไปนะครับ ที่กงที่มาที่ตีดอปอหอ หกหกสุหกเสียงใช้เสียงหกเสียงที่หกพ่อหกใช้ตัวทาง หักเสียวหักแก่ เพลงตังสูงติดเชื่อเว้ย อะไรวะไม่ติดไหม อ๋อหลุดแล้ว ผูก
ต้องต้องต้อง
เอาเชือกกลับมา
ปล่อยได้เลยครับเชือกปล่อยได้เลย
ปล่อยเชือกเลยครับ
ปล่อยเชือกแล้วนะครับปล่อยเชือกแล้วนะครับ
ผูกติดกัน ผูกติดกัน
ต่ำเพราะว่าเดี๋ยว มาเลยครับ
ผูกกันนั้นเลย
ก็พิธีนะครับเชิญทีกงนะครับ